อยากได้แท้ๆบ่น้อย
ได้เลยปูแท้ๆนะครับ
ไม่
อยู่นี่ก็มีแต่ทองคำล่ะมึงสิให้
ครับ
ครับ
กระทะทองคำบ่มีหยังเด้อหน่อยเด้อ กระทะทองคำก็คือศูนย์
ศูนย์ศูนย์
อืมศูนย์
ศูนย์นี่ยังสิมั่งสิมี ศูนย์ยังสิดีสิแม่นบัด มือนี่บ่อายเขาดอกน้อย
บ่ายเขาแล้วปูบ่ายเขา
โอ้สาธุ
ฟังเด้อ
ครับปู
คอยนี่คำว่าตาเส้นมีดีอยู่ผู้หนึ่ง ในโขงตำเจียงนี่มีข่อยนั่นแม่นผู้เดียว
ครับ
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งทุกคน
มาละได้หน่อยศูนย์หนึ่ง
พิมพ์ พิมพ์ครับศูนย์หนึ่งครับศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งนี่อยู่เทิงตังนังนี่เลยเนาะ บ่ได้อยู่ข้างลุมได้หน่อย
บน
อ๋ออยู่บนบ่
อยู่บน
เปลี่ยนเท่าขึ้นได้บาทถึง ขานี่เป็นขายันได้
ขายันไป
เวลาไปแลนเนี่ยคอยสิยันขานี่ เสือเหลืองนี่ ท่านถึกไม่ม่วนอย่าเอิ้นเสือเหลืองนะ
ไม่เอิ้นว่าจังไหนล่ะ
เอิ้นราชสีเจ้าแล้ว
โอ้
เป็นผู้เฒ่าเฝ้าเรือน เป็นญาติมุนีอำนาจวาสนาฤาษีสี่ภาพผู้แล้ว สี่ไม่ก็เป็นไม่ สี่นกก็เป็นนก
สีเล็กกับปู
สี่มนุษย์ให้เป็นพระเจ้าก็ยังได้
อืม
มือนี้
เพราะมันคือหวยมีเงินเป็นว่า
สีเล็ก
อ่า
เออ
ใครอยู่
ได้แล้วศูนย์หนึ่ง กะกำกากำกะกำกาเป็นว่า
สามโต้เลยปูสามโต้บัง
กะกำกากำกะกำกา
เป็นอย่างน้อง
กะกำกากำกะกำกา
ฟังเอาพี่น้องฟังเอานะครับ
กะก็คือหยัง
เก้าเก้า
กาก็คือหยัง
เก้า
เลยอันใดก็มีแต่เก้ากับเก้าเนาะ อันใดก็มีแต่เก้ามันสิเป็นอยู่บ่ เก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้านี่มันสิเป็นอยู่บ่น้อย
เอาให้มันแน่นอนเด้อปูเด้อ
มันอย่างน้องนะปูเด้อ
โอ้
มันสิเป็นอยู่บ่ ได้ศูนย์หนึ่งพอแห้งยังสิว่ากะกำกาเก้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 า กะกำเก้าเก้ากำกำเก้า แต่ยังสิมาว่าว่าเก้าเก้าเก้าอยู่อีกอยู่บ่ มือนี่ล่ะ สี่ห้องให้เป็นเสียงสวรรค์ สิเลียห้องให้มันเป็นพญาแห่งฝ่าแห่งดิน ให้มนุษย์นี่มันแล่นมากาพญาตาเซ่เบิ่งก่อนนะ
อืมอืม
ดึกดึกใดดำเพิ่นว่า
ดึกได้ดำ
ดึกดึกใดดำ
ดึกได้ดำนะครับ
ผู้เฒ่าเอากัน
อ๋อ
เรากัน
ได้ดำดีดี
เดาละ
ใจกสินาพญา จังได้ขี่ม้าปากกระจก แม่ ผู้เฒ่าแลนย่องก็แลนได้ อ้า วันเสียงสวรรค์มือว่าดีให้มันแม่น ฟังเด้อมนุษย์โลกทั้งหลาย
ครับปูครับผม
เว่าคำแปลแพ้เป็นพญาเจ้า มือเจ้าก็ฟังบ่ได้ซับ ใครก็บ่มีหยังพอไหวมันคักๆให้มันได้เหนือได้ใต้ เมื่อนี้
ครับปูครับผม
ขั้นบน คอยกะว่า ศูนย์ หนึ่ง
หนึ่งศูนย์หนึ่ง
หนึ่งศูนย์
ศูนย์
กะเก้ากำกับเก้ากำ มันเป็นหยังเก้ากับหัวผมว่าไงก็ใส่เอาเบิ่งได้หน่อย แต่ยินไป
ศูนย์หนึ่ง
มันบ่ทันได้ชัดเจนปานไหนปู่
ปูศูนย์
เก้า ศูนย์หนึ่ง
เก้าศูนย์หนึ่ง
หกศูนย์หนึ่ง
หกศูนย์หนึ่ง
หนึ่งศูนย์หก
หนึ่งศูนย์หก
ได้ยินบ่
ได้ยินครับ
ยินครับปู
ดึกดึกดำใดดำ ดึกดึกกำดำ กับมีแต่กำกับกำมีแต่เก่ากับเก่าอ้าวคอยกะว่าแล้วอวดนี่ ไปเบิ้งละหน่อยเอาหนังสือสี่พามขึ้นมาเบิ่ง
มีไหม
เขียนแล้ว
มีกระดาษไหม
ไม่เตรียม
อยู่ในรถ
อาจารย์มันมีหนังสือภาพอยู่
เอาให้ดีๆนะปูเก็อีมันหักนะปู ผมไม่ได้เจ็บเลย
กระดาษยังก็ได้ นี่มีมันมี
คนก็ทำงานเป็นการไม่ค่อยได้ทำงาน
อ๋อปากกาแดงไงกู
ไม่เตรียมเลยเนาะ
ไม่ได้หรอก
อ่าๆได้ยังเร็วๆเอาปากกา
ดึกดึกได้แบบนี้ละ ให้
แน่แนวเขียนล่ะ
มันขาอ่อนแรงแล้วเนี่ย โอ้
เอาโดเรมอนบ่มีแล้ว ได้ล่ะได้ล่ะ
มาหน่อยมา มาหน่อยมา
มันจะดึกดำดื่นแล้ว โอ้เม็ดตัวเดียวเลย
อยู่ในรถครับลืมมาลงมาครับ
เด็กหยังจะไหว
ศูนย์หนึ่ง
หกศูนย์หนึ่ง วงกลมที่หกศูนย์หนึ่งนะครับ
ศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง หก หก ศูนย์
เอ้ยหน่อย ได้ละเด้อหน่อยเสียงสวรรค์จากสันฟ้าเทวดาได้หนุนมาลงหายละละน้อย
ครับปูโชว์
เอ้ยได้ยินบ่ หกศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์หก ยินไปหน่อย
เย็นครับปู
หางเดียวตัวเดียวคอรอนนี่ละน้อย
สองโต้ยังปูสองโต้เนี่ย
สองตัวยังอีกละน้อย
ยังเดี๋ยวปู
เออ
สองโต้ด้วยนะมือปู
สองตัวใต้ตารางนะมูเจ้านั่นบ่
แมนครับ
มากะสิเขียนให้มันคักๆมันก็ล่าหน่อย
เอาจ้าจ้าเลยปู
เอาจัดจ้าเลย
เออ
เออ
พญาตาคาเปนี่มีผู้เดียวเด้ออยู่นี่เด้อ
งบน้อยต้องตัว
ไป
นะ
ยังเราก็อีแล้วเราบัดนี้
อืม
คนเขียนเลขนะหมุน
อืม
สองโต
อืม บ่มีหยังดอกผู้เดียวขอรออยู่นี่นั่น
หกศูนย์หนึ่ง เก้า
ตัวเดียวปูก็รอ
ศูนย์หนึ่งแล้วก็หกศูนย์แล้วก็ศูนย์หนึ่ง ว่างอยู่ข้างใน อ่ะเดี๋ยวผมสามสามสองตัว ดูสองตัวกัน สองตัวสองตัว หนึ่ง
หนึ่งสาม
หนึ่งเจ็ด
เออ หน่อยเอ้ย มันสิเป็นหมาสีหอกหรือหมาสีหนมันก็เป็นเทวดามือนี้ละน้อย
ครับ
ปูอ่ะนี่
เสียงสวรรค์นะครับ
เสียงสวรรค์บ่มีหยังหน่อยเลย
ครับผม
หนึ่งสาม หันไปอินไปปิ้นมาก็มีหนึ่งเจ็ดแค่นั้นละลูก
สามเจ็ด
หนึ่งสามหนึ่งเจ็ด
แค่นี้ละลูก บ่ต้องอับบ่ต้องแอบหน่อยเลย อย่าลืมเด้อ อย่าลืมเด้อ อย่าลืมได้หน่อย
ครับลืม
เอาให้มันกินเอาให้มันเห็น เอาให้มันได้เอาให้มันดี สามมีหยังสิมั่งสิมีแต่สาม เดิน สามเดินสามเดินหนึ่งสาม นี่ไปหน่อย
นะครับ
เออแม่ ไปโรงเรียนกับยางมวน อยู่เฮือนกับยางได้ ผู้ใดบ่ซื้อกับบ่หมานมาหน่อยเอ้ย ผู้ใดบ่ซื้อกับบ่หมานผู้ใดบ่ซื้อกับบ่ได้เด้อหน่อยเด้อ นี่
ทำยังไงค่ะ ตัวเดียว
สะอาดบ่หน่อย
สะอาดปู
เย้ สะอาดบ่หน่อย
หกศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งครับ
เอ้า
ตัวเดียวครับ
ศูนย์หนึ่งเดียว
หกศูนย์หนึ่งตัวเดียวครับ
สายปูทางนี้เพิ่นเห็นอยู่ไหม
ไปทางนี้วางปูอ่ะ
หกศูนย์หนึ่งครับ
หกศูนย์หนึ่งนะครับท่านผู้ชม
อย่าลืมนะลูกหกศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หกมีแค่นี้แหละน้อย
มีแค่นี้ก็ติด
เออ
หกศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หกเนาะ
สองหางขอรอแค่นี้แล้วลูกตัวหนึ่งหกนี่จะไปเอามัน
ครับ
เออ ให้สุดหกแก่ยังว่าเก้าทุนหนึ่ง โอ้ย เอ๊ะมนุษย์ ให้เท่านี้ก็ให้เท่านี้ตัว
ครับผม
ยังสิมีสร้อยมีแหวนอีก
หกศูนย์หนึ่ง
ชัดเลยจะบัก
จะบะเชง
จะบักเลยครับทุกคน
จะบะจะบะเลย
ชัดเลยครับ
นี่ละคือโตจริงเสียงจริงนะลูกนี่ละ อ่ะ นี่ ได้ยินบ่น้อย
ผมยินครับผม
สองตัวไม่ได้ครับ เป็น
หนึ่งสามหนึ่งเจ็ดแล้วก็หกศูนย์หนึ่งนะครับหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดแล้วก็หกศูนย์หนึ่งนะครับพิมพ์ด้วยพิมพ์ด้วย
สามเจ็ดที่เราเป็นที่ อันนี้พิมพ์พิมพ์พิมพ์ไม่แบ่งปันนะครับ
พิมพ์ด้วยนะครับ
เนี่ย
หนึ่งสามหนึ่งเจ็ดแล้วก็หกศูนย์หนึ่ง
เขียนให้พร้อมหน่อยเอ้ยตัวนี้เพิ่นอ่านว่าจังไหนหน่อย
อ่า
ล่าง
ล่างครับผม
เออ
สามเจ็ดล่าง
ล่างครับ
ล่างก็คือล่าง
ครับหนึ่งสามหนึ่งเจ็ด
เออ
หนึ่งสามหนึ่งเจ็ด
บาทตัวนี้เพิ่นอ่านว่าจังไหนหน่อย
นะครับท่านผู้ชม
หกศูนย์หนึ่ง
เนี่ย
หกศูนย์หนึ่งบนครับหกศูนย์หนึ่งสองตัวครับ
หกศูนย์หนึ่งครับบนครับ
บน
หนึ่งศูนย์หกหกศูนย์หนึ่งแค่นั้นละน้อย
ครับ
อ่านออกบ่บัดนี้อยู่กลางอยู่บ่น้อย
อ่านออกครับผม อ่านออกครับ หก ศูนย์หนึ่งบน
อืม
ครับผม
หกศูนย์หนึ่งบน
ครับ ชัดเจนครับผม
เออ
จะจะบะเชงเลย
นี่นะ
จะบะเชงเลย นะแคบใบแคบใบหกศูนย์หนึ่ง
บอกมนุษย์โลกไป
หกศูนย์หนึ่งบน บอกมนุษย์โลกเลยบอกว่าหกศูนย์หนึ่งหกศูนย์หนึ่งบน
ผู้ใดอยากได้ก็เอาไป บ้านใกล้บ้านไกล
บน หกศูนย์หนึ่ง
ถือแก้วให้มาทำบุญเด้อ
กะ
ครับ
อยากได้หลังคาเนี่ย
เจ็ดสิบสามลาง
เนี่ยผู้ใดถือก็มาทำบุญนำพญาตาเส้เนี่ยเด้อ
เจ็ดสิบสามลาง
ครับผมหกหนึ่งศูนย์หกหกศูนย์หนึ่งนะครับทุกคนครับ
เออ เออ
อยากได้หลังคา
หนึ่งสามหนึ่งเจ็ดนะครับ
ผู้ใดถือก็มาทำบุญนำตาเส้เนี่ยเด้อ
พิมพ์เลย
ครับ
เออ นี่ แค่นี้ละหน่อยเอ้ย
ให้พอรอนครับทุกคนครับ
บนเป็นบนลางเป็นลางเลยงวดนี้
บนเป็นบน
เออ
ล่างเป็นล่างวันนี้ครับ
บนเป็นบนลางเป็นลางครับ
เออ
เยอะนะครับ
หกศูนย์หนึ่งบน
หกศูนย์หนึ่ง
หนึ่งสามหนึ่งเจ็ดล่าง
เก้าศูนย์หนึ่ง
หน่อยเอ้ยหน่อยเกิดมาคือมาโง่แต่หน่อยเอ้ย เออ
บริโง่ครับปูปึกซื้อ
บ่
หกศูนย์หนึ่งกับ หนึ่งสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามอย่าลืมนะพิมพ์ไปด้วยเลขที่นะ หนึ่งสามหนึ่งเจ็ดมีแค่นี้นะครับงวดนี้ไม่เยอะนะครับบนเป็นบนล่างเป็นล่างเลยครับ
หกศูนย์หนึ่งบน หนึ่งสามหนึ่งเจ็ดล่าง
บนเป็นบนล่างเป็นล่างทุกคนนะครับบนเป็นบนล่างเป็นล่างในงวดนี้ครับ
นี่ได้บ้าหน่อยจำเอาคักคัก
จำครับผม
จำชัดๆเลยครับตัวนี้
เออ
จำก็ได้อยู่ครับ
ศูนย์หนึ่งกับศูนย์หกบน ลางก็คือหนึ่งสามกับหนึ่งเจ็ดครับ
มีแค่นี้ละหน่อย
มีแค่นี้ครับผม
แค่นี้มีแค่นี้
มีแค่นี้ละหน่อยเอ้ย บ่ต้องย่านอายเพิ่นดอก
มูนี้พนมไม่ต้องอายเพิ่น
บ่ต้องย่านไผดอก มักของเฮาก็เอาของเฮานี่ละ ซื้อแล้วก็ขอให้ได้ทรัพย์ เออผู้ใดเอาไปอ่านไปขีดไปเขียน เป็นห้องทาง เป็นแนวแมน ก็ให้พิจารณาด้วยปัญญาและสติเด้อลูกหลานเด้อ
ครับผม
ความมีปัญญาอันเลิศค่ามหาศาล ความเป็นนพนันเกศเจ้าเกษามันตามีก็คือคุณงามความดี ขอให้ลูกหลานเจ้า จงเป็นนพเกศเจ้าเกษาอย่าได้ทุกข์อย่าได้ยากอย่าได้ลำบากในตัวตน ขอให้หลุดพ้นจากบ่วงบาปบ่วงเวรบ่วงมารทั้งหลาย ขอให้ได้จัตุพรชัยแก้วสี่ประการวิริยะมหาพุทโธจงบังเกิด เสติยันตังมหายานพุทธทาสมหายานพุทโธคงตโมคงสังโฆคงพุทโธครอบธโมครอบโพธิพุทโธนโมพุทธายะ ขอให้เป็นแสนเป็นล้าน ขอให้ไหลมาให้ลังมาให้มีทวีเท่าเป็นอนุสงส์แห่งเสวตฉัตรมหาพุทโธปรารถนาใดก็ขอให้บังเกิดเป็นมัดขนปรารถนาใดก็ขอให้เป็นดวงตาและแก้วตาดวงจันทร์
คนนะครับขอบคุณทุกคนทุกท่านเลขเราได้แล้วครับ
เออ อย่าได้ทุกข์อย่าได้นะได้เจ็บได้ไข้ได้ลูกเด้อ
มัน
ตาเซ่กับบ่มีหยังดอกขอให้ลูกหลานทั้งหลายจงหลุดพ้น
แต่ขออนุญาต
ขอให้ลูกทั้งหลายจงบังเกิดสาธุ สาธุหน่อยสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุจ้
เออ
ขออนุญาต
า
เอา
บ้านนะครับ
หน่อยเอ้ยมีเท่านี้ละหน่อย เอ้ย มาเอาตังนังต่อไปเบิ้งบาดเถื่อน อืม
ตั้ง
ข้างหลังบังไปหมดเลย เลยมองบ่เห็น
บางแสงให้หน่อย
อืมบังแสงไปหมดเลย
ถ้าเปิดแสงจะมองเห็นไหม
งวดวันที่หนึ่งตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจะถึงนี้จ้า
ถือไปดิ
ฮะถืออีกเหรอ
โอ้แสง
แสงกับแสงจ้าได้สุดเนี่ย อืมบ่เห็น
ไม่เห็นละ
อืม
ตั้งหลัง
ฟังข้างล่างบ่ มองไม่เห็นอีกแหละ
ตั้งนะ
ฟังเด้อ ครับนะครับทุกคนนะครับ ตัวเลขแล้วนะครับ
ศูนย์หนึ่งศูนย์หกหนึ่งสามหนึ่งเจ็ด
ผลพันดีนะครับ
ทำไงถึงจะเห็นอีกใบหนึ่งอะ
เราดูนะครับไประบายประมาณครับผม
ลายเอาเอาเลขสามตัวนะครับผมมือว่างไหม
โตนะครับอาจารย์โอเคเลย
เออเอาตัวนั้นออกหกศูนย์หนึ่งบน
เลขนะครับ
อืม
สุดท้ายก็ขอให้ทุกคนนะครับสวัสดี
อีกเพชร
เอามาติดกัน
เอาออกอีกหน่อย
สวัสดีครับ
ย้ายออกเลยย้ายนี่นี่นี่พวก
อันนี้ยายนะ
ย้าย
ยายยายยาย ยายยายยาย
เอ อโอ้โหเพชรด้วยเพชรเขาท่าเว้ย
บอกให้ยายแคปหน้าจอเด้อจ้ะ หน้าจอแคปหน้าจอเลยจ้า
ตรงนี้บังใบนั้น เอาแคปหน้าจอนะครับท่านผู้ชมเนาะ